สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้รับภารกิจนะครับ เขามีบ่อปลาที่ไม่ได้รับการบูรณะมานานแล้วนะครับ แล้วก็ นะครับบ่อก็ขนาดมากแต่ว่าไม่ลึกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพบ่อกัน แล้วก็ได้รับภารกิจให้เปลี่ยนระบบกรอง แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมไปดูพาไปดูนะครับ นี่นะครับ บ่อนะครับ นี่ เขียวปัดเลยนะครับ จะเป็นบ่อแนวกว้างนะครับ มีสะพาน อ่ะให้ดูแนวกว้าง เขียวปัดเลยแต่ในนี้มีปลาอยู่นะครับ เนี่ย แล้วก็ มีสะพาน ครับ แล้วก็มี บ่อตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องระบบกรองกัน ก็จะเป็นบ่อที่ไม่มีหินใหญ่นะครับ ไม่ได้เรียบทีเดียว นะครับ อ่า นี่ระบบกรอง ระบบกรองเนี่ยคือตัวบ่อบ่อหลักนี้นะครับ จะมีน้ำนะครับ ถ้าเห็นท่อ นะครับ ซูมให้ดู อ่า นี่ท่อตรงสะดือ จะมีท่อทั้งหมดสามท่อเนี่ย ขนาดประมาณสามนิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดอีกทีหนึ่ง ผ่านเข้ามาช่องนี้ แล้วก็ ตรงนี้จะมีขั้น เห็นไหมครับ แล้วใต้สะพานนี้จะเป็น ชุดกรองทั้งหมดอยู่ใต้สะพาน พอผ่านการกรองเสร็จ น้ำจะมาตรงนี้ แล้วก็ ถูกสูบกลับเข้าไปในบ่อใหญ่ ทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะ ที่เรามีนะครับ แล้วเราก็การันตีด้วยว่าหลังจากที่เราดูแลให้ลูกค้านะครับ คุณออตโต้นะครับ หลังจากนี้เนี่ยเวลาดูแลด้วยตัวเองจะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ปลาเนี่ยจะต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ น้ำต้องใสเห็นปลาด้วยนะครับ สิ่งที่ผมจะช่วยเหลือลูกค้าในวันนี้นะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เรื่องกรองนะครับ ผมจะรื้อทั้งหมดเลย นะครับรื้อทั้งหมดเลยด้วย ใยกรองเดิม ทิ้งไปให้หมดนะครับ จะใช้ตัวนี้เลยครับผม filter floss จาก เอ ซี นะครับผม สามสิบแผ่น ปั๊มน้ำเราจะใช้เป็นรุ่นนี้นะครับผม บอกเลยว่าเป็นปั๊มรุ่นที่ดีที่สุดณตอนนี้เลยนะครับ ก็คือ อตัว ซี เอ็น แปดศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์ สี่หมื่น ลิตรนะครับ ใช้สองตัวเลยนะครับ เป็น แปดหมื่น ลิตรนะครับ ให้น้ำมันแรงไปเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าแรงเกินไปสามารถสลับกันเปิดได้นะครับ แต่ว่ามันมีท่อออกอยู่สองท่อ ผมจะต่อปั๊มทั้งหมดสองตัวเลยให้มันเกิด ความแรงของน้ำนะครับ ให้มันเอาให้อยู่เลยนะครับ ตัวตัวปั๊มเนี่ยหนึ่งร้อยสิบมิลนะครับ และการทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้เลยพระเอกของเรานะครับ ก็คือตัวนี้ อุปกรณ์ทำความสะอาดบ่อปลาคาร์ฟนะครับผม ตัวนี้เลย Fish Pond Cleaner นะครับ ซี เอ็น แปดศูนย์ศูนย์ห้า เป็นวัสดุที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะเอาอุปกรณ์ลงนะครับก็นี่นะครับภารกิจของผม ชุบชีวิตบ่อปลาคาร์ฟอ่าและก็ชุบชีวิตปลาให้กลับมามีความสุขเหมือนเดิมนะครับ ก็ภารกิจนี้ถามว่ายากไหมไม่ยากเลย เพียงแค่เราเข้าใจระบบนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือหลังจากนี้ลูกค้าสามารถดูแลด้วยตัวเองได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องไปจ้างใครมาล้าง แล้วก็ตัวนี้ฟิลเตอร์เนี่ยฉีดง่ายล้างง่ายนะครับ เราก็จะเสริมการฆ่าเชื้อโรคให้น้ำใสด้วย UVC นะครับ ก็แค่นี้เอง แล้วก็เดี๋ยวพอเราล้างเสร็จ run ระบบเราจะเริ่มเติมแบคทีเรีย เพื่อเร่งปฏิกิริยาจุลินทรีย์ให้มันเพิ่มขึ้นนะครับ ให้มันให้มันเป็นน้ำที่พร้อมสำหรับการเลี้ยงปลาโดยเร็วนะครับ เราไปดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปนะครับ วันนี้เราจะมาทำบ่อกรองนะครับ ตอนนี้เนี่ยทำการสูบน้ำในบ่อที่หนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำสูบน้ำในบ่อที่สองแล้วก็บ่อที่สามนะครับ เพื่อที่จะทำความสะอาดแล้วก็ใส่วัสดุกรองแล้วก็ต่อท่อนะครับ แล้วก็ส่วนในบ่อใหญ่เดี๋ยวเราจะสูบน้ำออกครึ่งหนึ่งแล้วก็ทำความสะอาดด้วยนะครับผม มาดูกันนะครับอตอนนี้นะครับขั้นตอนแรกก็คือผมให้ช่างเขาสูบน้ำนะครับ สูบน้ำจากบ่อกรองทั้งหมดเนี้ยครับ ที่เชื่อมกันสามอันเนี่ยออกให้หมดเลยนะครับก็เคลียร์บ่อกรองนะครับ แล้วก็จะวางฟิลเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ ทีละแผ่นครับ ก็เนื่องจากบ่อเป็นลักษณะเตี้ยนะครับ บ่อกรองช่องกรองเตี้ย แล้วก็ทำงานได้ยากเราจะไม่ทำเป็นก้อนนะครับ เราจะทำเป็นแผ่น แล้วก็วางเป็นแผ่นตัดให้เข้ากับช่องกรองนะครับ ก็จะมีเว้าหินนิดนึงในช่องกรอง เดี๋ยวเราจะหาฟิลเตอร์มาอุดตรงนี้ให้หมดนะครับหนึ่งนะครับเราในช่องที่หนึ่งนะครับ เราจะซ้อน filter floss ทั้งหมดนะครับห้าชั้นนะครับ ทั้งหมดสามก้อนนะครับ เต็มช่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูช่องที่สองกันนะครับ